สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่ 11 ตุลาคม งวดที่ผ่านมานะครับวันที่ 9 บนออก 435 ล่าง 84 สูตรที่ให้ไว้นะครับที่เข้ามาก็จะมีเด่นบนนะครับเข้าเลข 3 เด่นบนล่างเข้าเลข 8 2 ตัวบนเข้าชุดเด่นนะครับ 35 ตรงๆ 2 ตัวล่างเข้ามาเป็นชุดรอง 48 เด่นบนเข้าเลข 3 นะครับ เลข 3 มาหลัก 10 บน เด่นบนล่างเข้าเลข 8 เลข 8 มาหลัก 10 ล่าง 2 ตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ 35 เข้าตรงๆเป็นชุดเด่น ตัวเลขสีเหลือง 2 ตัวล่างเป็นชุดนี้นะครับที่ให้ไว้ 84 48 อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับเป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว เด่นล่างไม่เข้านะครับเข้ามาเป็นชุดรอง ผ่านกันไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรของวันที่ 11 ตุลาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 นะครับช่องทางเดียวนะครับช่องทางติดต่อ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีน้อยชุดให้นะครับชุดสรุปนะครับก่อนที่จะออกนะครับก็มาติดตามกันได้นะครับที่ @zd995 เริ่มมาที่เด่นบนนะครับสูตรแรกเด่นบนใช้สูตรใหม่นะครับ เข้ามา14 งวดนะครับสำหรับสูตรนี้ เด่นบน เลข2เลข9เลข1เด่นล่าง สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว9งวด เด่นล่างเลข2เลข3เลข4เด่นบนล่าง สูตรใหม่นะครับเข้ามา21งวด มาดูสถิตินะครับงวดที่1ถึง10 11ถึง20ก็งวดล่าสุดนะครับ21นะครับ เด่นบนล่างได้เลข9เลข1เลข2สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบน2 9 1เด่นล่าง2 3 4เด่นบนล่าง9 1 2เป็นสูตรใหม่นะครับทั้ง3สูตรนะครับสำหรับเลขเด่น ใช้เลข1นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบนใช้เลข2จัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง ใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนสูตรนี้เข้ามาแล้ว2งวดนะครับ2ตัวบนบ้าง2ตัวล่างบ้างหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งคู่นะครับทั้งบนและล่างนะครับก็แยกกันไปนะครับชุดเด่นชุดรองชุดวัดใจ ต้องดูเลขเด่นอีกทีนะครับว่าเข้าแบบไหนนะครับ มาดูกันครับ ได้เลขอะไรกันบ้างหลักร้อยบวก10บน ใช้ผลงวดล่าสุดนะครับเป็นตัวตั้ง 4บวก3ได้7นำ7บวกเลขคงที่ เด่นรวมบนล่าง7 8 1 2 4 6นำทั้ง6เลขมาวิ่งกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้7ชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจ2ตัวบน1 2 1 4 1 6 1 7 1 8 1 9แล้วก็29กันเบิ้ลนะครับ2 2 9 9 1 1ต่อไป2ตัวล่าง ชุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ1 2 2 4 2 6 2 7 2 8 2 3แล้วก็3 4กันเบิ้ลจะเป็น2 2 3 3 4 4ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว3งวดติด10ล่างบวก10ล่างบวก2บวก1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 มีเบิ้ลมีหามถึง2งวดนะครับ เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่น3ตัวบน8 9 0 1 2นำทั้ง5เลขมาวิ่งกันเป็น3ตัว ไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ะทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ 012 018 019 028 029 089 128 129 189 แล้วก็289 10 ชุดนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับวันที่ 11 ตุลาคม ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ